วันนี้ผมจะมารีวิวหลังจากที่ดูจบนะครับ ก็จะมีการสปอยเนื้อหาด้วยนะครับ เป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยติดตามมาตั้งแต่เป็นมังงะนะครับ แล้วก็มีการเอามาดัดแปลงเป็นซีรีส์เป็นหนังใช่ไหมของญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แล้วในปีนี้เนี่ยเขาก็ทำซีรีส์นะครับในฉบับของเกาหลี โดยที่เคารพต้นฉบับด้วย ก็เป็นการ spin-off มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมาฟังรีวิวหลังจากดูจบกันเต็มๆกันเลยครับสำหรับซีรีส์จาก Netflix นะ เรื่อง Parasyte the Grey ก็สำหรับคนที่ไม่รู้จัก Parasyte เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะเปิดมาแบบให้เราทำความรู้จัก Parasyte ไปด้วยนะ อ่า เรื่องราวก็จะเกี่ยวกับตัวเนี้ยมันเป็นตัวเหมือนกับเอเลี่ยนนะครับ ซึ่งมาตกอยู่บนโลกนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Parasyte เนี่ยมันไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองได้ครับ พอมันเริ่มมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องไปหาเหยื่อนะครับ แล้วก็เข้าไปทางร่างกายของเหยื่อ แล้วก็ไปยึดสมองนะครับ เมื่อนั้นเนี่ยมันจะมันก็จะ อ่าควบคุมร่างกายของเหยื่อไปโดยสมบูรณ์นะครับ ก็คือแล้วถ้าเกิดเหยื่อตายอย่างเงี้ย ถ้าตายแบบว่าสละหัวไม่ทันประมาณนั้นนะครับ มันก็จะตายไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันสละหัวทันมันก็จะสามารถโดดจ้ำไปที่ตัวอื่นได้นะครับ ในซีรีส์ของเกาหลีเนี่ยมันก็จะมีบทตอนเริ่มต้นคล้ายๆกับของญี่ปุ่นนะครับ ก็คือว่าเมื่อตัวละครเนี่ยมันกำลังเหมือนกับแขนขาดหรือว่าโดนแทงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอ Parasite มันจะไปยึดร่างเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันไม่สามารถยึดสมองได้ เพราะว่ามันเข้าไปร่างกายปุ๊บมันจะตายก่อนมันเลยต้องทำการฮิวร่างกายก่อนนะครับ ในในเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงไอ้ตัวของฉบับญี่ปุ่นมากแล้วกันนะครับ ก็ในเรื่องนี้เนี่ยตัวนางเอกของเรานะครับก็เป็น อ่าสาวที่ทำงานอยู่ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับจองซูอินนะซึ่งนางเนี่ยก็ไปมีเรื่อง <laughs> ถูกฆาตกรไล่ฆ่านะครับ ซึ่งฆาตกรคือปัญญาอ่อนมาก ไล่ฆ่าเพราะว่าแปะสติกเกอร์ไม่เป็นนะครับ ซื้อเนื้อแล้วก็ต้องไปแปะสติกเกอร์เนื้อใช่ไหมแผนกเนื้อแปะไม่เป็น <laughs> ก็เลยไล่ฆ่านางเอกซะเลย <laughs> ตอนผมดูผมก็แบบ what the fuck ทำไมมันเหตุการณ์ที่ไล่ฆ่าคนอื่นมันง่ายขนาดนี้นะครับ แล้วนางเนี่ยกำลังจะตายแต่ว่าก็ได้ตัวของเอเลี่ยนเนี่ยมาช่วยไว้นะครับ ตัว Parasite หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็มีการตั้งชื่อกันนะครับ มันคือแบบไอ้เจคิวกับไฮใช่ไหมที่เป็นนิยายฝรั่งอ่ะที่คนที่มีบุคลิกหลายบุคลิกมาเลยตั้งชื่อตัว Parasite ในตัวนางเอกว่าไฮนะครับ แล้วเรื่องราวมันก็จะเล่าไปต่อว่า เนี่ย หลังจากที่ Parasite เนี่ยมันมาบุกโลกใช่ไหมครับ มันก็จะเรียกตัวญาติของมันมาเรียกว่า kin ใช่ไหมก็คือเป็นญาติคำว่าญาติภาษาผมว่าถ้าดูซับไทยหรือภาคไทยมันน่าจะเรียกว่าญาติเหมือนกันนะ แล้วพวกญาติญาติของ Parasite เนี่ยมันก็จะเต็มเมืองไปหมดเลยครับที่เกาหลี แล้วอ่ามันก็เริ่ม ฆ่าคนแล้วก็มีการกรุ๊ปขึ้นมา เพราะมันก็น่าจะมีการเรียนรู้แหละว่าถ้าเกิดมันเปิดเผยว่าตัวเองเป็นเอเลี่ยนเป็น Parasite แล้วก็ไล่ฆ่าคนเนี่ย มันก็จะถูกจัดการได้ง่าย เพราะฉะนั้นมันเริ่มมีการ อ่า form organization นะครับ ตั้งเป็นองค์กรขึ้นมา แล้วไอ้ตัวที่เหมือนเป็นหัวหน้าเนี่ยมันเป็นไปยึดครองร่างของบาทหลวงคนหนึ่งพอดี แล้วบาทหลวงคนเนี้ยก็เหมือนกับรวบรวมคนประมาณนั้นนะครับ ส่วนฝั่งของนางเอกเนี่ยเนี่ยก็ด้วยความที่ตัวเองเพิ่งจะโดนแทงแล้วก็ได้พลังฟื้นขึ้นมาใช่ไหมครับ เขาก็มีการแนะนำตัวของตัว detective คนหนึ่งนะครับ เป็นนักสืบ ซึ่งตาลุง detective เนี่ยเขาเคยช่วยนางเอกไว้นะครับ ตอนที่นางเอกเป็นเด็กนางเอกเนี่ย
도망가지 않을 거야.
พ่อเขาจะ abusive ครับ พ่อเขาก็จะมาชอบทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยในครอบครัว แล้วนางก็เป็นคนแจ้งจับพ่อเอง แล้วก็ได้แบบนักสืบคนนี้แหละที่มาช่วยไว้ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ แล้วเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แต่ว่า
결국 너랑 나랑 은 함께 살아갈 수밖 에 없어.
คือพอนางเนี่ย เป็นลูกครึ่งนะครับ เขาเรียกเป็น mutant ใช่ไหมเป็นแบบกลายพันธุ์เป็นลูกครึ่ง Parasite เนี่ย มันกลายเป็นว่า Parasite ตัวอื่นเนี่ยก็เหมือนกับสงสัยว่าเฮ้ยเนี่ยเธอจะภักดีกับเราหรือเปล่า หรือว่าเธอจะไปเข้าฝั่งไหนอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่านางก็ไม่ได้เข้าฝั่ง Parasite แบบเต็มตัว เพราะนางไม่ได้โยนโดนยึดครองร่างเต็มตัวไง คือ Parasite เวลามันจะมายึดครองร่างนางเอกเนี่ยมันจะได้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีครับ ไม่งั้นแล้วมันก็จะเหนื่อยมากจนต้องกลับคืนร่างไปนะครับ มันจะต่างกับภาคที่เราดูในการ์ตูนเนี่ย เพราะว่าไอ้นั้นมันคือมันอยู่ในมือใช่ไหม แล้วเวลามันสู้มันก็จะสามารถแปลงมือของมันแล้วก็สู้ชุบชับชุบชับแล้วก็จะมีการคุยกันได้ แต่ในของซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันไม่สามารถคุยกันโดยตรงได้ครับ มันต้องสลับกัน คือพอนางเอกหลับหรือว่านางเอกหมดสติเนี่ย ตัวของไฮก็จะโผล่มา อะไรเงี้ยมันต้องสลับ take turn กัน แล้วกลายเป็นว่ามันจะคุยกันตอนแรกเนี่ยก็ต้องมาเขียนโน้ตคุยกันหรือว่าอัดคลิปวิดีโออะไรประมาณนั้นนะไม่สามารถคุยกันโดยตรงได้ แล้วก็จนถึงตอนจบเลยนะ มันก็ไม่มีการแบบว่า เออแบบคิดในหัวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับ คือต้องหลับไปเลยนะ แต่ว่าทุกครั้งที่คู่กับตัวของนางเอกที่เป็นร่างคนน่ะ Parasite ก็จะรับรู้ตลอดนะครับ ก็เป็นมันเป็นฟีเจอร์ใหม่แล้วกันนะ ก็ดูดูอึดอัดกว่าเดิม แล้วก็การที่ต้องใช้หัวครึ่งหนึ่งมาเป็น Parasite มันก็เป็นการดีไซน์ที่เขาเรียกว่าไงอ่ะ อืม มันไม่ค่อยเท่นะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่ แต่ว่าเหมือนกับเขาเอาอ่ะ เขาจะเอาอย่างเงี้ย ก็ต้องเอานะครับ ผมคิดว่าตอนภาคญี่ปุ่นอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นมืออ่ะ แล้วพอมันเป็นมือมันสู้ด้วยมือมันเท่กว่า เพราะมันเห็นหน้าหน้าพระเอกอ่ะนะครับ มันเห็นว่ามันเนี่ยมันคือพระเอกที่มีมือเป็น Parasite อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้คือความรู้สึกของผมเองมากกว่า แล้วในเรื่องนี้มันก็จะมีการ introduce ว่าตัวของเหมือนกับเป็นยังไงเดียหัวหน้าตำรวจผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเหมือนเจ้าของเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของคดีอะไรประมาณนี้ไหมเป็นเป็นหัวหน้าการปราบปราม Parasite เนี่ยนางก็มีอดีตมาเหมือนกันว่าอ่าสามีของนางเนี่ยถูก Parasite ยึดแล้วนางก็โดนตัดหูไปใช่ไหมทีเนี้ยหลังจากนี้นางก็เหมือนจับตัว Parasite ได้แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเนี่ยเป็น เหมือนตัวเซนเซอร์นะครับ เป็นตัวเรดาร์หาว่า Parasite ตรงไหนบ้าง เพราะปกติ Parasite เวลาเขาเจอกันเนี่ย เขาจะมีการแบบวิ่งวิ่งวิ่งส่งสัญญาณใช่ไหม คือมันจะมี มีการรับรับสัญญาณได้นะครับ เหมือนกับแบบวอหนึ่งเรียกวอสองมันจะรู้ว่า อ่า คนนี้เป็น Parasite อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จับตัวของสามีได้ใช่ไหม ที่โดน Parasite ยึดครองไป เขาก็เลยใช้ประโยชน์ว่าอันเนี้ยใส่หมวกไว้ไม่ให้แปลงร่างได้ เพราะเขารู้ว่าเวลาแปลงร่างมันต้องแปลงจากหัวไง พอมันมีหมวกครอบไว้มันก็เลย แล้วก็มีแบบกลไกอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถออกมาได้ ถ้าออกมาเดี๋ยวจะตายเอง จะทรมานเองอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นเรดาร์นะครับ ก็ ก็เป็นเหมือนเป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะ แล้วอีกตัวตัวละครอีกคนนึง <laughs> คือ จริงๆตัวละครเยอะนะ ตัวละครนึงก็คือตัวของโซคังวูนะ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนนักเลงหัวไม้นะครับ นักเลงแล้วก็ถูกแก๊งนักเลงทรยศอะไรของมันเนี่ย มันก็จะมีประวัติของมันแล้ว มันก็จะมีพี่สาวหนึ่งคน น้องสาวหนึ่งคน ตัวน้องสาวนี่ถูกฆ่า ฆ่าตายไปแล้ว ตอนพี่สาวก็ถูกฆ่าเหมือนกัน แต่เป็นการถูกฆ่าด้วยการยึดครองร่างนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ขมขื่นนะครับ คือทั้งพี่ทั้งน้องโดนฆ่าหมดเลย แต่ว่ามันเป็นความนักเลงไง เอาจริง
종 족이 맞나?
จากตัวละครนะ ไม่ได้พูดถึงนักแสดง ตัวละครมันดูไม่ค่อยมี
아닌데.
power อะ มันดู มันดูแบบมีไม่ได้ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ อะไรเงี้ย มันเป็นตัวละครที่ไม่ใช่พระเอกอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับ แล้วมันช่วยอะไรไหม <laughs> มันช่วยอะไรบ้างในเรื่องผมกำลังคิดอยู่ มันก็เออ มันก็ช่วยนางเอกแหละ มันก็มี มีความสัมพันธ์ที่อยู่ตรงกึ่งกลางระหว่างอยากแก้แค้น แล้วก็อยากช่วยนางเอกด้วยนะครับ คือตัวเองก็อยากแก้แค้นให้กับพี่สาวน้องสาวอะไรเงี้ย แล้วไอ้ตัวร้ายของ Parasite ผมว่าจริงๆมันก็โหดพอสมควรนะ คือถ้าเทียบกับของญี่ปุ่นใช่ไหม ที่มัน มันก็จะมีระดับขั้นมีอะไรเงี้ยที่มันจะออกมาสู้กับพระเอกทีละตัวทีละตัวอะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันก็เหมือนกับ มันก็ introduce มาแล้วว่า อ่ะ เนี่ยไอ้ตัวที่ยึดครองบาทหลวงอยู่เนี่ย แต่ว่าเป้าหมายมันอ่ะมันค่อยๆใหญ่มากขึ้นครับ
몇 달 전
พอมันเริ่มเรียนรู้มนุษย์มากขึ้นก็คือ
전 세 계 전역 에 이 기 생생물의 유 충이
มัน ไปยึดครองร่างของ detective แทนใช่ไหมแล้วก็
인간의 머 리를
มีแผนว่าจะไปตัดหัว mayor คือจะไปขึ้นไปเป็น mayor แทนอะไรเงี้ย เป็นนายกเทศมนตรีอะไรต่างๆนานา ก็กลายเป็นว่า เฮ้ย แผนการมันก็ใช้ได้นะ มันคือสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่า อ่ะ ฝั่งคนดีจะชนะนะครับ แต่ว่า Parasite ก็ไม่ได้หมดไปจากโลกไง เพราะว่าเขาก็ต้องอยู่ร่วมกันกับ Parasite ไปให้ได้ แล้วที่พีคสุดก็คือ
인간은 우리에 대 한 연구 를 하고
<laughs> ดูมาแปดตอน ตอนที่
꼬리를 뜯 고
พีคสุดก็คือตอนสุดท้ายนะครับที่ว่าอ่ะ
꼬리 를 박 살나려 하고 있 습니다.
มีเนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญด้าน
정체 가 뭐지?
Parasite คนหนึ่งเนี่ยเขายืนยันว่าเขาจะอยากจะมาพบกับนางเอกนะครับ
내 실 험관이
อ่า จะมาพบกับไอตัวของ
넌 우리에 게 위협이 다.
อ่าหัวหน้าคดีด้วยเนี่ย ก็คือตัวของชินิจินะครับ อิซุมิ
우리 아이나 바뀌면 살벌하다 진 짜.
ก็เป็น เป็นพระเอกมาจากญี่ปุ่นนะครับ คือเรื่องทั้งหมดที่เราดูในเวอร์ชันเกาหลีเนี่ย มันคือไทม์ไลน์เดียวกันกับญี่ปุ่นนะครับคือเขาพยายาม
내일 새 벽에 뜨 기 시작 할 때 소탕
จะทำให้มันเขาเรียกว่า parallel นะครับ ก็คือเกิดขึ้นพร้อมกัน คือไอ้ Parasite มันลงมาในโลกยังไงก็ไม่รู้ แต่มันก็ปุ้มปุ้มปุ้ม อเมริกา ยุโรป เอเชียนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลี อะไรเงี้ย คือ Parasite มัน ปุ้มมันมันเกิดขึ้นพร้อมกันครับ แต่ละประเทศก็มีการดำเนินการที่จะสู้จะอะไรเงี้ยที่แตกต่างกัน คือพอเรามาดูโฟกัสว่ามันเป็นซีรีส์เกาหลีใช่ไหม แต่มันก็จะมีบางทีตอนมันจะมีแบบโผล่มาแวบๆตาม map ว่าเนี่ยญี่ปุ่นก็มีเกิดขึ้นพร้อมกันนะ อะไรอย่างงี้นะ แล้วตอนสุดท้ายตอนที่ wrap up จบทั้งเรื่องก็คือว่าเนี่ยแสดงว่าญี่ปุ่นน่ะจบเรื่องจบราวแล้วนะครับ แล้วก็พระเอกนะครับจินิจิก็มาที่นี่นะครับ ก็เขาก็อาจจะมีแผนว่าจะสร้างซีซั่นสองต่อนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะสร้างดีไหมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าคนชอบมากขนาดไหนนะครับ มาดูที่คะแนนรีวิวหน่อยแล้วกันนะ คือเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปก็สปอยไปเยอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่าแบบเป็นฉากๆนะ ผมอยากให้ถ้าคุณเป็นแฟน Parasyte แล้วคุณมีเวลาคุณก็ไปดูเองก็ได้นะครับ ผมว่าผมไม่ได้สปอยอะไรเยอะขนาดนั้น คือยังดูเองก็ดูสนุกอะดูฉากต่อสู้ก็ได้นะครับ คะแนนรีวิวนะ ได้ไป เจ็ดจุดสาม นะครับ เต็ม สิบ คะแนนจากคนโหวตประมาณพันกว่าคน เพราะว่ามันมันเพิ่งจะฉายมา สาม วันเองนะ สาม วันมีคนโหวตตั้งพันกว่าคน แสดงว่าก็มีคนที่ดูจนจบก็พอสมควรนะครับ แล้วก็ฝั่งของนักรีวิวนะครับ ก็ได้ไป อ่า อุ๊ย คนรีวิวให้ไปเยอะจัง ในในอ่า Rotten Tomatoes นะครับ เว็บมะเขือเน่า ให้ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แต่ว่ามันเพิ่งมีแค่คน ห้า คนนะครับ ที่แบบ เขาเรียกว่าไง Certify ว่าเป็น
모니터에서 제가
นักรีวิวได้ในเว็บมะเขือเน่านะ แต่ว่าฝั่งคนดูให้ไป เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
거, 움직이는 것들 그런 거를
ถือว่าเยอะนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับ
했던 것 같고
เจ็ด กว่านะ เจ็ดจุดสาม แล้วก็เว็บมะเขือเน่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าน่าจะเฉลี่ยประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ หรือว่า เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ตอนผมดูกับแฟนผมผมรู้สึกว่า อืม หก เต็ม สิบ อะ แฟนผมบอก ห้า เต็ม สิบ ด้วยซ้ำ เพราะว่าค่อนข้างจะโฟกัสไปที่ตัวของคนเยอะนะ เรื่องราวดราม่าของคนนะครับ อดีตของคน แล้วก็มันตีความใหม่เยอะอะ ไอตอนที่ Parasite ในตัวนางเอกคุยกับนางเอกเองก็เหมือน เหมือนเป็นโลกแมทริกซ์ใช่ไหม แล้วก็อยู่ในความทรงจำแล้วเราก็สามารถคุยกันได้อะไรเงี้ย เป็นครั้งแรกที่เราได้ อ่า คุยกันแบบ face to face ซึ่งจริงๆก็คือมันก็ไม่ได้ใช้ร่างกายของตัวเองอะไรเงี้ยนะ แล้วฉากความแหวะความอะไรเงี้ย
사랑, 관심,
ก็ไม่เยอะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างมากคือ เรื่องของการพัฒนาของตัวละครนะครับ คือตอนเราดู Parasite เวอร์ชันมังงะ คือตัวพระเอกกับไอตัว Parasite ที่อยู่ในมือ มันมันเหมือนมันมีความคิดมันฉลาดแล้วมันก็คิดได้ใช่ไหมครับ
얼마 전 우리 는
แล้วมันก็ค่อยๆเรียนรู้ว่า
하나의 목표를 가지 고 등 장 했습 니다.
มนุษย์เป็นยังไงมนุษย์คิดยังไง มนุษย์ต้องการอยู่ไปเพื่ออะไร แบบความหมายของชีวิตนะ แล้วก็มีเรื่อง empathy เรื่องอะไรต่างๆคือความเห็นอกเห็นใจเรื่องการคิดวางแผนการเสียสละอะไรเงี้ย
우리는 또 그런 인간 몸에 기생하며 살아갈 수밖 에 없는 존재입 니다.
คือ มันโตขึ้นอ่ะมันมันมันเรารู้สึกว่าผูกพันกับตัวละครแล้วมันก็จะมีมันก็จะมีความอีกมุมที่เป็นตัวนางเอกในเรื่องนั้นใช่ไหมใน Parasite ในของญี่ปุ่นก็จะมีความที่ตัวละครมันรู้สึกว่าจับต้องได้มีมิตินะแต่ว่าเอาจริงมันก็เปรียบเทียบยากแหละเพราะว่ามันมีเวลาเล่าเรื่องนานกว่านะแต่ไอซีรีส์เนี่ยมันก็นานนะมันแปดตอนตอนนึงประมาณ สี่ห้าสิบ นาทีมันก็มีเวลาเล่านานนะแต่ผมไม่รู้สึกผูกพันกับตัวละครเลยอะเราไม่ได้รู้สึกผูกพันว่าเฮ้ยนางเอกจะเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยคนนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับคือจริงๆคือไอช็อตที่ช็อกที่สุดเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวของอ่าตัวของซอนมินใช่ไหมตัวของ detective อะที่โดนโดนฆ่าตัดหัวไอ้นั่นคือฉากนั้นช็อกช็อกสุดนะรู้สึกว่าตัวเราแบบรู้สึกว่าเชียร์ตัว detective มากกว่านะครับสุดท้ายแล้วไม่ได้เชียร์ตัวแบบคู่ตัวเอกอะคู่พระนางอะไรเงี้ยนะไม่ได้เชียร์เลยนะครับไม่รู้ว่าคนดูคิดเหมือนผมไหมนะนี่ก็เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆนะครับใครดูจบแล้วลอง Comment มาคุยกันหน่อยว่าเต็มสิบคุณได้เท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกไปผมให้แค่ประมาณหกอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมัน potential ดีมาก ซี จี ฉันชอบนู่นนี่นั่นฉันชอบนะครับก็ลอง Comment มาว่าว่าให้คุณให้แปดให้เก้าหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมว่าหกพอแล้วถ้าเกิดมีท่านสองดูไหมดู <laughs> ดูเพราะว่าก็มัน introduce มาแล้วไงว่าตัวของชินิจิมาจากญี่ปุ่นมาก็อาจจะมี quest ทำด้วยกันนะก็เป็น Parasite ที่ mutant ทั้งสองตัวใช่ไหมที่แบบ Parasite ฝั่งมนุษย์อ่ะอ่ะสองตัวช่วยกันก็
알죠?
อาจจะมีความมันเกิดขึ้นนะครับก็วันนี้ก็
전 세 계 전역에
รีวิวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ในเรื่องหน้านะครับวันนี้ผมไปแล้วครับ
이 기 생수범 의 욕심이 인간의 머리를 빼앗아 버립니다.
สวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ